สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวิดีโอแนะนำตัวเองภาษาอังกฤษ ฉบับพื้นฐานสำหรับนักเรียนค่ะ ข้อ 1 เริ่มจากคำทักทายค่ะ ตัวอย่างคำทักทาย Hello. Hello everyone. Good morning everyone. Good afternoon everyone. Hello everyone. Let me introduce myself. ข้อ 2 ชื่อจริงและนามสกุลค่ะ หลักๆมี 2 แบบ จะขึ้นด้วย My name is แล้วก็ใส่ชื่อตัวเอง หรือขึ้นว่า I am แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองก็ได้ค่ะ ตัวอย่าง My name is สุดา สุดใจ หรือ I am สุดา สุดใจ ฉันชื่อสุดา สุดใจค่ะ ข้อ 3 ชื่อเล่น My nickname is แล้วก็ใส่ชื่อเล่น เช่น My nickname is หน่อย ชื่อเล่นของฉันคือหน่อยค่ะ 4. อายุ ขึ้นด้วย I am ใส่อายุ แล้วตามด้วย years old เช่น I'm 12 years old. ฉันอายุ 12 ปีค่ะ ข้อ 5 มาจากที่ไหน ขึ้นด้วย I'm from แล้วก็ใส่ชื่อประเทศ เรามาจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นประโยคก็จะเป็น I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยค่ะ ข้อ 6 อาศัยอยู่ที่ไหน I live in แล้วก็ใส่จังหวัดที่เราอยู่ เช่น I live in ขอนแก่น ฉันพักอาศัยอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ ชื่อต่างๆที่เป็นภาษาไทยออกเสียงให้ชัดเจน ไม่ต้องออกเสียงว่า I live in ขอนแก่นนะคะ ข้อ 7 บอกเกี่ยวกับวันเกิด มี 2 แบบค่ะ แบบแรกบอกว่าเราเกิดเมื่อไหร่ โดยขึ้นประโยคว่า I was born on แล้วก็ตามด้วยวัน เดือน ปี เช่น I was born on 10th September 2009 ฉันเกิดเมื่อวันที่ 10 กันยา 2009 ค่ะ แบบที่ 2 บอกวันเกิด เป็นทางเลือกนะคะ ขึ้นประโยคว่า My birthday is on แล้วก็ตามด้วยวันที่ เดือน เช่น My birthday is on 10th September. วันเกิดของฉันคือ 10 กันยาค่ะ ข้อ 8 จำนวนคนในครอบครัวและมีใครบ้าง เอาจำนวนคนในครอบครัวก่อนนะคะ ขึ้นประโยคว่า there are แล้วก็ใส่จำนวนคนในครอบครัว ตามด้วย people in my family ตัวอย่าง There are four people in my family. มีสี่คนในครอบครัวของฉัน ทีนี้ในครอบครัวเรามีใครบ้าง ขึ้นประโยคว่า they are พวกเขาเหล่านั้นคือ มีใครบ้างก็ใส่ลงไปในประโยค ตัวอย่างค่ะ They are my father, my mother, my sister, and me. พวกเขาเหล่านั้นก็คือ คุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว และฉัน ถ้ามีพี่ชายหรือน้องชายก็ใส่คำว่า my brother นะคะ ส่วนตรงคำว่า me ที่แปลว่าฉัน เปลี่ยนเป็น myself ก็ได้ค่ะ แปลว่าตัวฉันเอง 9. อาชีพคุณพ่อและคุณแม่ ขึ้นประโยคว่า My father is a คุณพ่อฉันเป็น แล้วก็ใส่อาชีพ คุณแม่ก็เช่นเดียวกันประโยคก็จะเป็น My mother is a แล้วก็ใส่อาชีพ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ My father is an engineer. My mother is a nurse. My father is an engineer. My mother is a nurse. คุณพ่อเป็นวิศวกร คุณแม่เป็นพยาบาลค่ะ ตัวอย่างอาชีพอื่น ๆ Soldier ทหาร Police ตำรวจ Farmer เกษตรกร ชาวนา News presenter ผู้ประกาศข่าว Vendor พ่อค้า แม่ค้า Civil servant ข้าราชการ Doctor หมอ Pilot นักบิน Musician นักดนตรี Singer นักร้อง Pharmacist เภสัชกร Accountant นักบัญชี 10. การศึกษา วิธีบอกง่ายๆว่าเราเป็นนักเรียนโรงเรียนอะไร เรียนที่ไหน มีสองแบบค่ะ แบบที่ 1 I'm studying at แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียน เช่น I'm studying at ABC School ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียน ABC ค่ะ แบบที่ 2 I'm a student at แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียน เช่น I'm a student at ABC School ฉันเป็นนักเรียนโรงเรียน ABC ค่ะ ถัดไปบอกระดับชั้นที่เรียน ง่ายๆตามนี้ค่ะ ถ้าเรียนระดับประถม I'm in ประถม ถ้ากำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยม I'm in มัธยม หรืออีกทางเลือกหนึ่ง ใช้คำว่า grade แทนทั้งประถมและมัธยม เช่น I'm in ประถม 5 ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 5 ค่ะ I'm in มัธยม 3 ฉันเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 3 ค่ะ I'm in grade 6 หรือ I'm in the sixth grade ฉันเรียนอยู่ป.6 ค่ะ ข้อ 11 สิ่งที่ชอบและไม่ชอบ ขึ้นต้นประโยคว่า I like กับสิ่งที่ชอบ และขึ้นต้นประโยคว่า I don't like กับสิ่งที่ไม่ชอบ ตัวอย่างค่ะ I like math ฉันชอบคณิตศาสตร์ I like my teacher ฉันชอบคุณครู I like playing with friends ฉันชอบเล่นกับเพื่อนๆ I don't like watching TV ฉันไม่ชอบดูโทรทัศน์ I like swimming ฉันชอบว่ายน้ำ สองประโยคแรกเป็น I like บวกคำนามค่ะ ใส่คำนามอะไรก็ได้ตามหลัง I like ได้เลย ส่วน 3 ประโยคล่างเป็น I like แล้วก็ตามด้วย verb ing หรือจะเป็น I like บวกด้วย to แล้วก็ตามด้วย verb ช่องหนึ่งก็ได้ค่ะ ถัดไปบอกสิ่งที่เราชอบที่สุด หรือสิ่งที่โปรดปราน อย่างเช่น วิชาที่ชอบที่สุด My favorite subject is แล้วก็ใส่ชื่อวิชาที่เราชอบ เช่น My favorite subject is English. พูดถึงอาหารจานโปรด My favorite food is แล้วก็ใส่ชื่ออาหารที่เราชอบ เช่น My favorite food is ต้มยำกุ้ง อาหารจานโปรดคือต้มยำกุ้งค่ะ 12. งานอดิเรก ถ้ามีงานอดิเรกแค่อย่างเดียวขึ้นต้นประโยคว่า My hobby is แต่ถ้าสองอย่างขึ้นไปขึ้นประโยคว่า My hobbies are เช่น My hobby is reading books. งานอดิเรกของฉันคือการอ่านหนังสือ My hobbies are reading books and surfing the internet. งานอดิเรกของฉันก็คืออ่านหนังสือและท่องเน็ตค่ะ ถ้าไม่ต้องการจะใช้คำว่า hobby ให้ใช้ประโยคนี้ค่ะ In my free time, I like แล้วก็ตามด้วย to บวก verb ช่องหนึ่ง หรือใช้เป็น verb ing ตัวเดียวก็ได้ค่ะ ตัวอย่าง In my free time, I like exercising. หรือ In my free time, I like to exercise. เวลาว่างฉันชอบออกกำลังกายค่ะ ตัวอย่างงานอดิเรกอื่นๆ Reading books อ่านหนังสือ Drawing วาดรูป Cooking ทำอาหาร Listening to music ฟังเพลง Dancing เต้นรำ Playing games เล่นเกม Taking photographs ถ่ายรูป Riding a bicycle ขี่จักรยาน ข้อ 13 อาชีพที่อยากเป็นในอนาคต ขึ้นประโยคด้วย I want to be แล้วก็ใส่อาชีพ ตามด้วย in the future เช่น I want to be a businessman in the future. ฉันอยากเป็นนักธุรกิจในอนาคตค่ะ ข้อ 14 สุดท้ายแล้วค่ะ บอกเหตุผลที่อยากเป็นจากข้อ 13 โดยขึ้นต้นประโยคว่า because แล้วตามด้วยเหตุผล และที่เห็นอยู่นี่คือตัวอย่างต่างๆของข้อ 14 เลือกไปใช้ได้เลยค่ะ Because I love traveling. เพราะว่าฉันรักการท่องเที่ยวค่ะ Because it's my dream job. เพราะว่ามันเป็นงานในฝันค่ะ Because I want to be rich. เพราะว่าฉันอยากรวยค่ะ Because it's a fun job. เพราะมันเป็นงานที่สนุกค่ะ Because it's a well-respected career. เพราะมันเป็นงานที่คนยกย่องนับถือค่ะ Because I love kids. เพราะฉันรักเด็กๆค่ะ วิดีโอแนะนำตัวเองฉบับนักเรียนก็จบไปแล้ว ถ้าน้องๆมีคำถามหรือสงสัยอะไรถามเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีจะตอบ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ